สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะคะ วันนี้ในเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ งานวันเด็กแห่งชาติค่ะ และยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับเรื่องราวของโรคไขมันเกาะตับ สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเปิดพื้นที่ต้อนรับนะคะในงานวันเด็กแห่งชาติซึ่งมีทั้งที่สวนสัตว์ลพบุรีหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษค่ะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเปิดพื้นที่ต้อนรับเด็กนะคะให้เข้าท่องเที่ยวในพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยฟรีค่ะเพื่อเป็นของขวัญให้แก่เด็กๆน้องๆหนูๆได้เข้าเที่ยวชมฟรีในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ประกอบด้วยแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตสำหรับเด็กๆ อย่างสวนสัตว์ลพบุรีซึ่งอยู่ในการดูแลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ซึ่งขณะนี้ได้จัดเตรียมพื้นที่จัดแสดงทั้งเวทีกลางและลานกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมถึงการแสดงความสามารถของสัตว์ต่างๆไว้คอยต้อนรับเด็กๆโดยในงานยังมีการจับฉลากของขวัญเด็กและของกินอีกมากมายฟรีด้วย ซึ่งพันเอกไพรัตน์ทับทิมผู้อำนวยการสวนสัตว์ลพบุรีได้กล่าวว่า ตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆได้จัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เข้ามาเยี่ยมชมนั้นสำหรับสวนสัตว์ลพบุรีหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก็เป็นอีกแห่งหนึ่ง หน่วยราชการที่จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ซึ่งในงานจะเริ่มต้นตั้งแต่ 7:30 น.จนถึง 16:30 น.กิจกรรมประกอบไปด้วยการแสดงบนเวทีการรับฟังสารของพณท่านนายกรัฐมนตรี กิจกรรมเล่นเกมเยาวชนนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี ก็จะมาแสดงให้กับนักเรียนและเยาวชนที่ได้เข้ามาชมในงานวันเด็กแห่งชาติได้สัมผัสกับความสนุกสนานด้วย เช่นเดียวกับที่พิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรี ก็เป็นพื้นที่ให้แก่เด็กๆและผู้ปกครองได้เข้ามาเที่ยวชม ภายในพื้นที่จัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษ ซึ่งทหารนักรบพิเศษได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่หน่วยรบพิเศษยึดได้จากฝ่ายตรงข้าม มารวบรวมไว้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ เพื่อการศึกษา โดยมีการรวบรวมสิ่งของอุปกรณ์ที่เคยใช้ในอดีตมาจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ทางทหาร วิวัฒนาการ และวีรกรรมของทหารรบพิเศษ และเป็นอนุสรณ์แก่ผู้ที่เสียสละเลือดเนื้อชีวิตปกป้องเอกราชของชาติ ให้แก่เด็กๆและเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและความเป็นมาของทหารรบพิเศษ ส่วนบริเวณพื้นที่โซนด้านนอกพิพิธภัณฑ์ ได้เปิดเวทีให้เด็กๆ ได้แสดงออกและร่วมกิจกรรมทางทหาร การตอบปัญหาและจับฉลากของขวัญรางวัลให้แก่เด็กๆด้วย เช่นเดียวกัน
ครับตามนโยบายของกองทัพบกนะครับที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆ ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เข้ามาเยี่ยมชม สวนสัตว์ลพบุรีหน่วยราชการสงครามพิเศษก็เป็นอีกหน่วยราชการหนึ่ง ที่ จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติในวันที่ 14 นี้นะครับ กิจกรรมในงานเริ่มตั้งแต่เวลา 07:30 ถึง 16:30 ครับ กิจกรรมประกอบไปด้วย การแสดงบนเวที การรับฟังสารของพระท่านนายกรัฐมนตรี กิจกรรมเล่นเกมเยาวชน นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหาร ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีก็มาจัดแสดงให้กับ นักเรียนและเยาวชนที่เข้ามาในงานวันเด็กแห่งชาติที่สวนสัตว์ลพบุรี ก็ขอเชิญชวนเด็กและเยาวชนได้เข้ามาเที่ยวชมที่ภายในสวนสัตว์ลพบุรีนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ